ค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ มาพี่น้องมา บัดนี้จะเอาเลขของ เลขแม่กายเด้อค่ะเด้อ เลขแม่กายนี่ดังคักเนาะค่ะเนาะ เข้ามาสองงวดแล้ว ในคลิปนี้สิเอาเลขแม่กายกับเลขมีที่มาจากจังหวัดเลยนะคะ เลขแม่กาย เลขแม่กาย บ่ต้องเว้าหยังหลายแล้วค่ะเนาะ ให้เลยเนาะ ให้เลย เลขแม่กาย 029 29 นี่คือเลขหม้อเพิ่นเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นฝันเกี่ยวหม้อเพิ่นเนาะ เน้นที่นี่ล่ะ แล้วก็ 920 615 5214 14 เน้นให้ที่ มีแค่นี้พี่น้อง ถ้าพี่น้องสิเล่น พี่น้องตัดตัวนี้เล่นนะคะเด้อพี่น้องเด้อ 1 มิ.ย. 68 พี่น้องเอา แคปหน้าจอเอา เดี๋ยวจะลงเลขอันนี้ให้ คือไวเลย มันหน่อยเนาะ 29 คือเลขฝันเด้อค่ะเด้อ ซุมนี้คือเลขอัน เพิ่นได้เลขล็อกมา เพิ่นได้เอามาลงให้เนาะ เลขมีที่มา เลขมีที่มาจากจังหวัดเลย ของเพิ่นวิ่งเข้าทุกงวดเด้อ คันเป็นเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เอา ก็คือเขียนจ่อเด้อพี่น้อง เป็นหยังเนาะ บนอย่างเดียว เขียนจ่อโพด บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง 0 กับ 8 ถ้าพี่น้องได้เลขวิ่ง มันได้ใส่มันแม่นกัน นี่แหละค่ะ จับตัวนี้ใส่เด้อพี่น้องเด้อ เลขบนเด้อ เลขบนเนาะ เลขแม่กาย 1 มี.ย. 68 ให้มา นี่คือเลขฝันเด้อค่ะเด้อ 029 กับ 29 เลขฝันเนาะ เน้นให้เนาะ แล้วก็ 920 615 52 14 นั่นเป็นเลขล็อกเพิ่นเคยเข้า เพิ่นเลยเอามาลงให้นำเนาะค่ะเนาะ อันนี้เลขมีที่มาจากจังหวัดเลย บนอย่างเดียววิ่ง 0 กับ 8 ของเพิ่นเข้าทุกงวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บนเด้อ ไปยังอีกแล้วปะนี่ เวลาเพิ่นเหลือหลายแท้ เลขอะไร อ๋อ เอาพี่น้องแคปเอา จะเอาลงเลขอาจารย์ต้อยให้ค่ะ ลืมลงเลขอาจารย์ต้อยตัวนี้ สี่คู่มหัศจรรย์เนาะ แคปหน้าจอค่ะ นี่ ลืมลงให้ อ.ต้อย สี่คู่มหัศจรรย์ งวดวันหนึ่งมันเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยบ่ได้ลงให้ดอกงวดวันหนึ่ง มี 5 มี 4 มี 1 มี 0 จับคู่ให้ 40 10 15 45 ถ้าเข้า เข้าตรงๆ เลยค่ะพี่น้อง เอาพี่น้อง เอาแคปหน้าจอค่ะ อันนี้แคปเอาเนาะ นี่แม่กายนี่ แคปหน้าจอเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามารับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ